นิคมสหกรณ์แม่แจ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลนาคอเรือ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ มีบุคลากรทั้งหมด หก ตำแหน่ง ในพื้นที่สำนักงานประมาณ เก้าสิบ ไร่ มีอาคารสำนักงานหนึ่งหลัง บ้านพักข้าราชการ ลูกจ้างจำนวน สี่ หลัง ขอเสนอผลงานโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิคมสหกรณ์แม่แจ่ม ได้ดำเนินการโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อให้หน่วยงานในสังกัดได้พัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม และเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงานดังต่อไปนี้ การสนับสนุนให้บุคลากรในองค์กรมีส่วนร่วมอันได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง มีการกำหนดเป็นนโยบายเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการประชุมเพื่อวางแผนดำเนินกิจกรรมร่วมกัน พร้อมทั้งสั่งการเป็นลายลักษณ์อักษร มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน คำสั่งแจ้งเวียน ให้บุคลากรในหน่วยงานได้รับทราบ โดยกำหนดให้ทุกคนในหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมครบทุกคน ตรวจติดตาม ทบทวน และประเมินผลการดำเนินงานด้านการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อมในองค์กร เพื่อให้มั่นใจได้ว่าได้มีการดำเนินการตามแผน และมีการตรวจสอบผลการดำเนินการ เช่น ความสนใจด้านสุขภาพที่เพิ่มขึ้น และการจัดสถานที่ทำงาน และสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น และเปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ส่วนที่ สอง นิคมสหกรณ์แม่แจ่มได้มีแผนปฏิบัติการร่วมกันในด้านต่างๆ โดยเน้นถึงความสะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างสุขานิสัยที่ดี ในด้านความสะอาด เราได้กำหนดพื้นที่ใช้ทำงานอย่างชัดเจน โดยแบ่งเป็นพื้นที่เพื่อปฏิบัติงาน พื้นที่สำหรับพักผ่อน พร้อมมีป้ายแผนผังหน่วยงาน และแผนผังหน่วยงานย่อย แสดงบอกไว้ และมีการดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ บริเวณพื้นทางเดินมีสภาพที่ดีและสะอาด ไม่มีสิ่งกีดขวางตามทางเดินและบันได บริเวณโต๊ะทำงานมีป้ายชื่อ ชื่อสกุล และตำแหน่งผู้ปฏิบัติงาน บนโต๊ะทำงานควรมีวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตามความเหมาะสม เมื่อหลังเลิกงาน เครื่องใช้และเอกสารต่างๆ จะต้องถูกจัดเก็บ หรือเข้าแฟ้มอย่างมีระเบียบ มีที่เก็บชุดกาแฟ แก้วน้ำ ถาดรอง ช้อน กาแฟ และเครื่องทำน้ำร้อน มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ภายในตู้ชั้นเก็บเอกสาร มีการจัดแฟ้มอย่างเป็นระเบียบและสวยงาม มีลำดับที่แฟ้ม ดัชนีรายชื่อแฟ้ม มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เครื่องโทรทัศน์ เครื่องโทรสาร เครื่องคอมพิวเตอร์ มีสภาพพร้อมใช้งาน และมีความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ห้องน้ำห้องส้วม มีความสะอาด การระบายอากาศและแสงสว่างที่เพียงพอ ไม่มีกลิ่น รวมทั้งมีเครื่องใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกตามความเหมาะสม ภายในนิคมสหกรณ์ มีการทำกิจกรรม ห้าส กำหนดวันทำความสะอาดใหญ่ Big Cleaning Day อย่างน้อย สอง ครั้ง โดยทำกิจกรรม ห้าส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย มาดำเนินการ ในด้านความปลอดภัย นิคมสหกรณ์แม่แจ่มมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำหน่วยงาน ให้ทุกคนได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มีการกำหนดเวลาเปิดปิดแอร์และไฟฟ้าแสงสว่างหลังเลิกงาน และจัดให้มีจุดจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการ โดยมีผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นด้านแสงสว่างทั้งภายในและภายนอกอาคาร อย่างเพียงพอต่อการทำงาน การระบายอากาศที่ดี อุณหภูมิเหมาะสม และการจัดให้มีที่รองรับขยะ ขยะมูลฝอย และมีการจัดการบริเวณรอบอาคารสำนักงาน ต้องมีผู้รับผิดชอบดูแลสถานที่โดยรอบ และปรับภูมิทัศน์ให้ดูสวยงาม และมีความสะอาดอยู่เสมอ มีป้ายบอกทิศทางประตูเข้าออก และป้ายสำนักงานตามความเหมาะสม การสร้างสุขานิสัยที่ดี เช่น การเสริมสร้างนิสัยรักความสะอาด โดยให้บุคลากรในหน่วยงานทุกคนใช้เวลาหลังเลิกงานอย่างน้อย สิบ นาที จัดเก็บและทำความสะอาดบนโต๊ะทำงานของตนเองให้อยู่ในสภาพสะอาด เรียบร้อยพร้อมปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน การดูแลสุขอนามัยและบุคลากรของเพื่อนร่วมงาน มีสถานที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เสริมความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อม เพื่อสุขอนามัย และกิจกรรมการออกกำลังกาย มีกิจกรรมการออกกำลังกาย และจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ